มาเมนูสไตล์เวียดนามกันบ้างนะครับ จะต้องบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอาหารสไตล์เวียดนามครับ เวลาทานแล้วเนี่ยเราได้ทานผักเยอะนะครับ คาร์โบไฮเดรตที่มาด้วยก็ไม่หนัก ส่วนมากเขาจะเสิร์ฟกับเส้นหมี่ขาวๆ และน้ำจิ้มเนี่ยก็รับประทานง่ายคล้ายกับอาจาดบ้านเรามีแครอทอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เมนูปลาเมนูนี้นะครับเราสามารถใช้ปลาเลยก็ได้ที่เป็นปลาเนื้อขาวเอาที่เนื้อ firm ๆหน่อยละกันนะครับ เราจะทำปลาทอดขมิ้นกันครับ ปลาที่ผมเลือกใช้ผมใช้เป็นปลาทับทิมนะครับก็เอาหนังออกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นแบบไม่ใหญ่มากเกินไปทานคำสองคำหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกับเครื่องหมักขมิ้นซึ่งเครื่องหมักขมิ้นของเรามีส่วนประกอบดังนี้ครับ มีข่านะฮะมีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมนะครับเดี๋ยวเราเอาของเหล่านี้มาโขลกก่อนครับโขลกเบาๆพอเนื้อข่าแหลกดีแล้วนะครับเราค่อยใส่หอมกระเทียมลงไปครับแล้วก็โขลกต่อครับ น้ำออกมาเยอะมากนะครับเป็นน้ำจากหอมแดงเครื่องปรุงรสก็มีขมิ้นผงนะครับนอกจากขมิ้นผงแล้วนะครับก็จะมีรสอะไรแบบว่า เผ็ดๆที่ปลายลิ้นนิดนึงเราใส่เป็น cayenne pepper นะครับ cayenne pepper ก็เป็นพริกแดงนั่นเองนะครับไม่มีส่วนประกอบอื่นใดผสมนะครับก็ใช้ที่มีคุณภาพลองดูที่ปนใช้นะครับสีจะแบบว่าโอ้โห เวลาที่เขาไปโดนกับขมิ้นปุ๊บนะฮะ แล้วเคลือบชิ้นปลาเนี่ยความเหลืองของเขาจะเหลืองออกส้มนิดๆสวยเข้าไปใหญ่นะครับใส่ลงไปเลยครับใส่รวมกันนะฮะเราใช้ครึ่งช้อนชาครับเวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเราไม่ต้องตำแล้วนะครับเราแค่กลิ้งลูกครกเนี่ยไปทั่วๆนะฮะให้เขาเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเพสนะครับเป็นครีม เนียนๆใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับโขลกทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ประมาณสักช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะหมักในถุงพลาสติกนะครับ เราก็ไล่อากาศออกนะครับเก็บเข้าตู้เย็นครับสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับเราใช้น้ำสะอาดนะครับเศษ1/4ถ้วยใส่ลงไปในหม้อเลยครับใบเล็กๆก็พอน้ำปลานะครับเราใช้4ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปน้ำส้มสายชูข้าวครับ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ตั้งไฟครับปรุงรสด้วยความหวานนะฮะเป็นน้ำตาลทรายแดงครับใส่ลงไปเลย หลังจากที่เดือดนะครับเราก็จะเคี่ยวต่อประมาณ1นาทีนะครับน้ำมะนาวเราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะก็ประมาณสักลูกครึ่งเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือนะครับก็จะมีกระเทียมสับ มีพริกนะครับซึ่งเราใช้พริกจินดาแต่ก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยครับผมจะผ่าครึ่งเอาเมล็ดออกนะฮะแล้วก็ไปโขลกให้เขาช้ำๆนิดนึงครับ ผสมไว้ฮะกลับมาตัวน้ำซอสของเราที่เราตั้งไฟนะครับ เดือดแล้วนะครับเราช้อนฟองออกฮะ ถ่ายออกจากหม้อนะครับ เราพักน้ำซอสของเราให้เย็นลงพักไว้แถวเนี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนเรารับประทานเราค่อยเอาแครอทเนี่ย ใส่ลงไปครับน้ำมันขวดเดียวน้ำมันรำข้าวใช้ทำได้ทุกอย่างในเมนูนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ใช้ทอดได้เพราะว่าเราต้องเลือกน้ำมันที่ทนความร้อนได้สูงน้ำมันรำข้าวเขาสามารถทนความร้อนได้นะครับเวลาที่เราทำอาหารอะไรที่มีส่วนประกอบของเครื่องเทศสมุนไพรเยอะๆเนี่ยครับเขาจะสามารถชูกลิ่นแล้วก็ชูรสได้อย่างดีทีเดียวนะครับนอกจากนั้น การที่เราเลือกน้ำมันดีๆเราก็จะได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากมีอยู่สูงในน้ำมันรำข้าวอีกด้วยนะครับเรียกว่าทำให้เรา ได้คุณค่าที่ดีต่อสุขภาพนะครับ พอน้ำมันเริ่มที่จะอุ่นๆนิดนึง ไม่ต้องสนใจนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ชิ้นปลาที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะฮะเราจะมาใส่เกลือตอนนี้ครับ ใช้ได้แล้วครับเราหาถาดอีกถาดหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนลงทอดเราจะคลุกด้วยแป้งนะครับแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกันครับกลับมาที่กระเทียมนะฮะตักขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาทอดปลาต่อเลยครับในน้ำมันตัวเนี้ยนะฮะชิ้นปลานะครับลงไปคลุกกับแป้ง2แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคชิ้นปลาของเรานะครับเราไม่ได้ชุบแป้งทอดนะครับเราชุบแค่แป้งบางๆนะฮะ ใช้ได้แล้วครับผม กลิ่นหอมมาก นำขึ้นมาพักนะครับผักที่เราจะใส่นะฮะมีต้นหอมนะครับมีกุ้ยช่ายมีผักชีลาวครับผักชีลาวนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะครับของเมนูนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้แต่งจานก็ได้นะครับ กระทะเดิมเลยนะครับ ได้สีของขมิ้นเล็กน้อยนะครับผักชีลาวนี่แป๊บเดียวก็เหี่ยวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ครับปลาครับผม น้ำปลาครับผม สัก2ช้อนชาครับ ผักชีลาวครับ เสร็จแล้วยกออกจากความร้อนเลยดีกว่าครับเราไปจัดจานด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับผักกาดหอมครับใบโหระพานะครับใบสะระแหน่นะครับเส้นหมี่นะครับที่เหลือนะครับ ก็ชิ้นปลาครับ น้ำซอสครับผมเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสไตล์เพื่อสุขภาพมาในรูปแบบของ เวียดนามนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าปลาทอดขมิ้นครับ นักปรุงแฟน YouTube ทั้งหลายนะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เทปเดียวนะครับง่ายๆครับกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ